Hey my besties, welcome back to another banging reaction. So loves, in today's video we'll be I'll be taking you guys to Thailand, okay? Um, there's a trend going on in Thailand and I want you guys to join me to see what all this is all about. Okay, I just saw this video and I decided to react on it. A friend sent it to me and I decided to react on it. So please do well to subscribe, like the video, share and comment. I don't really know what's going on, so we are going to be reacting on this together. If you know what they are speaking, please let me know in the comment section. Okay, from the little pictures I'll see, I will understand what's going on in the video. All right, so if you're if you are from Thailand, hi, welcome. Please let me know in the comment section what country you're watching me from, and I really do appreciate. So let's jump into the reaction.
ชาวเน็ตเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลนะคะ เกี่ยวกับการที่กัมพูชานั้นเคลมว่าตัวเองเป็นต้นกำเนิดการห่มสบาย โดยก่อนหน้านี้มีรูปภาพที่ชาวกัมพูชานั้นนำผ้าสบายชนิดที่เป็นผ้าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง พยายามทำให้ดูว่าไม่ได้ก๊อปปี้ใครมา เพราะว่าผ้าเจ็ดสีของกัมพูชานั้นเลียนแบบสไตล์ศาลเจ้าแม่ตะเคียน โดยพยายามทำให้ดูแตกต่างแล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวชาวกัมพูชาเอง แต่ว่าภาพออกมาก็เป็นอย่างที่เห็นทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ชาวกัมพูชามีผ้าขาวม้าเอาไว้ใช้คล้องคอ แล้วก็ใช้ประโยชน์อย่างอื่นไม่เป็น ก็เลยทิ้งผ้าขาวม้าไป แล้วก็มาเคลมสบายของคนไทยแทน ส่วนผ้าขาวม้าก็เอามาใช้คาดเอว เช็ดตัว แล้วก็โพกศีรษะ เพื่อป้องกันแดดร้อนโดยมีหลักฐานการหล่อปูนซีเมนต์แล้วก็ปั้นทำใหม่ที่ชาวกัมพูชานั้นเคลมสบายไทย เพื่อจะเป็นหลักฐานว่าเป็นต้นกำเนิดในการห่มสบายเป็นชาติแรกในโลก ซึ่งครั้งเมื่อในอดีตนั้น ชาวกัมพูชาแทบจะไม่รู้จักสบายด้วยซ้ำค่ะ โดยมีการเปิดเผยรูปภาพในอดีตที่เป็นคนเก่าคนแก่ในกัมพูชา เมื่อก่อนไม่ได้ห่มสบายแล้วก็แต่งชุดไทยเหมือนกับที่ชาว
Guys, with what I'm just saying, it's about their dress style, okay? The Cambodians trying to copy the Thai people, their dress styles, okay? So what I'm just, from the picture clips, okay, I'm saying that they are doing like a copycat. The Thai people have the original um, dress style, and why the Cambodians are trying to copy what the Thai people are doing. And the Thai people, your dress is beautiful. Like, I love the styles of your dresses. So guys, let's keep on watching to find out more about this.
กัมพูชาปัจจุบันอ้างว่าเป็นชุดของประเทศตัวเอง โดยปัจจุบันคนรุ่นใหม่ชาวกัมพูชาต่างแห่กันใส่ชุดสบายแล้วก็สวมชุดไทยกันมากมาย แต่ก็อ้างว่าใส่มาตั้งนานแล้ว ทำให้ชาวไทยต่างงงกันว่านี่เป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ของกัมพูชาจริงหรือไม่ ซึ่งถ้าใครยังจำได้นะคะ เมื่อปีที่ผ่านมานั้นกัมพูชาเคยสร้างปรากฏการณ์ให้โลกตะลึง นั่นก็คือการที่ชาวกัมพูชาใส่ชุดไทย พร้อมกับเดินหาเสียงเลือกตั้ง โดยมีการเผยแพร่รูปภาพในโลกโซเชียลว่ามีชาวกัมพูชาใส่ชุดไทยในประเทศกัมพูชา แล้วก็เคลมว่าเป็นชุดแต่งกายของกัมพูชา ก่อนจะมีเสียงเรียกร้องไปยังเจ้าของร้านเช่าชุด ว่าควรจะใส่ชุดแบบโบราณดั้งเดิม ให้เหมาะสมตามวัฒนธรรมและประเพณีของเขมรโบราณ รวมถึงความพยายามในการแต่งชุดไทย แล้วก็ห่มสบายเป็นลายธงชาติกัมพูชา โดยมีชาวกัมพูชาหลายคน ตั้งคำถามว่าเหมาะสมแล้วหรือ และต่อมาก็ถูกกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาออกมาเตือนว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะนำธงชาติกัมพูชามาทำเป็นชุดแต่งกาย โดยเพจ Facebook ดังที่มีชื่อว่าโบราณนานมาได้มีการโพสต์ข้อความว่าเรื่องชุดไทยที่โดนสะกดจิตหมู่ว่าเป็นชุดเขมร ระบุว่าเรื่องนี้นั้นเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว โดยเห็นได้จากช่วงเลือกตั้งของประเทศกัมพูชา เมื่อถึงคราวเลือกตั้งก็จะมีการปลุกกระแสชาตินิยมในหมู่คนกัมพูชาให้เกลียดชังประเทศไทย แล้วก็กล่าวหาว่าไทยไปขโมยวัฒนธรรม พวกสยามเป็นพวกขี้ขโมย โขนเป็นของชาวกัมพูชา และที่น่าเศร้าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็จะมีคนคล้อยตามเป็นส่วนใหญ่อีกด้วย โดยวัฒนธรรมการแต่งกาย ภาษารวมถึงการกินอยู่ของไทยนั้น น่าจะเริ่มเข้าไปมีอิทธิพลในกัมพูชา ตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ โดยในสมัยก่อนนั้นจะมีประเพณีหนึ่ง ก็คือการชุบเลี้ยงดูองค์รัชทายาทเขมร เป็นพระราชบุตรบุญธรรม ในฐานะลูกเจ้าเมืองประเทศราช หรือเมืองขึ้น โดยเป็นธรรมเนียมเก่าแก่ที่มีมาแต่โบราณ มิให้เขมรนั้นเกิดความกระด้างกระเดื่องต่อสยาม โดยเหตุการณ์และประเพณีเช่นนั้น เริ่มมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง จนถึงรัชกาล
Here I saw that Miss Thailand wore a particular dress and the Cambodian Miss something also wore that same dress, and they did it like a little bit, they remove one or two things inside the dress style. Like, why? I don't still get why they'll be doing copycat both with their culture, both with the food, both with the dresses. Like, even if they want to collect something from another person's country, at least collect small. Hmm? Collect small, not collect the whole package. Mm.
ที่สี่ รวมเวลาทั้งสิ้นเป็นเวลา เจ็ดสิบสาม ปีนอกจากนี้ยังมีเพจดังต่างๆนะคะในโลกโซเชียล บอกว่าลองเข้าไปดูตามกลุ่มโทรอาเซียน จะมีชาวกัมพูชาชอบมาตั้งกระทู้ว่าชุดที่มีสบายแบบชุดไทย สมัยโบราณเป็นของกัมพูชามานานแล้ว แต่ว่าไทยกลับขโมยไป พวกเขาอยากจะบอกว่าไทยขโมยวัฒนธรรมของกัมพูชาไป อยากทราบจังว่าชุดที่มีสบายห่มที่ใช้กันในวังหลวงของอยุธยา แล้วไทยไปขโมยกัมพูชามาได้อย่างไร มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์หรือไม่หากไม่มีการห่มสบายของชาวกัมพูชาในอดีตมาจากที่ไหนกัน นอกจากนั้นยังไม่พอชาวกัมพูชายังเคลมว่าสมัยก่อนอยุธยาสยามขโมยวัฒนธรรมของกัมพูชาไป ไม่ว่าจะเป็นโขนหรือแม้แต่การร่ายรำต่างๆ ซึ่งความจริงนั้นก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ระบุเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้ว โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมคอมเมนต์นะคะ ว่าถ้าหากอะไรที่ชาวกัมพูชานั้นอ้างได้หรือว่าเคลมได้ก็ทำหมด ขนาดชุดไทยพระราชทานยังเคยมีชาวกัมพูชามาแอบอ้างเลย บางครั้งแม้จะมีหลักฐานชัดๆว่ามาจากประเทศไทยแต่ก็ยังพยายามจะอ้างให้ได้ บางคอมเมนต์ก็ว่าคนเราคงจะพยายามเข้าใจว่าเผ่าพันธุ์เป็นค่าคงที่มาแต่โบราณ แต่แท้จริงเผ่าพันธุ์ปะปนกันมาตลอด กรุงศรีอยุธยาอาจจะมาจากเผ่ามอญ แต่ต่อมาโดนขอมยึดไป สุดท้ายโดนเผ่าไตลาว ยึดครองกันต่อๆมา บางก็ว่าวัฒนธรรมไทยไม่สูญสลายเหมือนกับกัมพูชานะครับ นครวัดอาจจะโดนทำลายหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็ไม่มีอะไรมาอ้าง ส่วนวัฒนธรรมปัจจุบันก็โดนเขมรแดงทำลายไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรมาอ้างอิงได้เลย บางก็ว่าความเห็นส่วนตัวสำหรับโขนไทยนั้น พัฒนามามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แล้วก็ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ ทั้งบทร้อง ดนตรี เครื่องประดับ ตัวละคร หัวโขน ซึ่งไทยนั้นครบสมบูรณ์ทุกอย่างรูปแบบเดียวกันโดยเฉพาะสถาปัตยกรรมลวดลายในวัดพระแก้ว เป็นศิลปะคล้ายโขนมากกว่าปราสาทหินโบราณพระราชวังกรุงพนมเปญเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า ขณะที่พระบรมมหาราชวังไทยสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า โดยไทยนั้นสร้างก่อนกัมพูชามากกว่า แปดสิบ ปี เฉพาะสถาปัตยกรรมนี้ใครลอกใครก็ดูได้ไม่ยากแล้วเนื่องจากสถาปัตยกรรมเก่าสมัยอยุธยากัมพูชาจึงไม่มีข้อมูลที่จะลอกในรายละเอียด เช่นเดียวกับโขนของไทยที่มีรายละเอียดครบถ้วนในทุกด้านมากกว่าโขนของกัมพูชา ก่อนที่กัมพูชาจะเคลมโขนไทย ควรจะห่มสบายของไทยนั้นได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย เขตสุวรรณภูมิแทบจะทุกอย่างรับมาจากอินเดียแล้วก็ประยุกต์เป็นของตนเองบางคนก็ร่วมคอมเมนต์ว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมสุวรรณภูมิและสยามด้วยภูมิประเทศเหมาะสม จึงเป็นเมืองท่าทางการค้าขายมายาวนานหลายพันปี ผสมผสานนานาชาติพันธุ์ เพราะฉะนั้นควรใช้หลักคิดการค้าที่มีจีนเข้ามากำกับ แล้วก็มีอาเซียนอยู่รวม มีการแลกเปลี่ยนสินค้า ศิลปะ ดนตรีภาษา และประเพณีดังพี่น้อง ดินแดนมีมากมาย บางทีชาวกัมพูชาอาจจะดูละครมากเกินไป หรือไม่ก็ไปดูประวัติศาสตร์ ที่มีการบิดเบือนแล้วก็เขียนปลอมจนมั่วไปหมด บางคอมเมนต์ก็ว่าเอกลักษณ์ของชาวกัมพูชาอย่างหนึ่งก็คือสีสันและมีที่มาแบบไร้ตำรา นึกจะใช้สีอะไร ใช้ผ้าอะไรก็ไม่ได้คิดอะไรเลย ทำได้แค่จับมายำยำรวมกัน เปรียบเทียบกับชุดไทยนั้นดูง่ายมากว่าอันไหนเป็นของไทย อันไหนเป็นของกัมพูชา ต้องเรียบหรูดูแพง ไม่ใช่ใส่อะไรถมตัวจนเลอะเทอะไปหมด บ้างก็ว่าแบบนี้แหละ ลอกเลียนแบบโดยไร้ภูมิปัญญา ไร้รากเหง้าวัฒนธรรม ก็จะออกมาแบบมั่วๆหน่อย จริงๆ ถ้าจะนำจากสยามไป แล้วก็ยอมรับ จากนั้นนำไปต่อยอดเป็นแบบของตัวเองจะไม่ว่าเลย ก็แค่ยอมรับแต่เพียงเท่านั้น บ้างก็ว่าแทนที่จะเอาสมองไปคิดพัฒนาเรื่องชุดดั้งเดิมของตัวเองให้ออกมาสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ กลับมานำชุดไทยที่สวยๆ ผ่านการคิดพัฒนาต่อยอดมาเคลมเป็นของตัวเอง แบบนี้จะไปใช้ได้ยังไง บางคอมเมนต์ก็ว่าถึงดูแตกต่างล่ะ ชุดไทยนั้นสวยดูดี สยามคลาสสิก ส่วนกัมพูชาเป็นชุดเขมรแฟนซี ทำเหมือนเป็นคอสเพลย์ไปได้
This is something like I noticed the pattern of the dress copying, or what I call it dress copycat. Yeah, it's every that every four years, every one year. You know, when the Thai people, their own um, dress sense has already passed, the Cambodian people will bring out their own dress sense and the old, all the old stuff. Like Thai people, people's outfit are so amazing. Your your dress um, attire is beautiful. Let me know in the comment section what you guys think about this, because this is kind of still confusing. I'm still trying to wrap my head around it, why the Cambodians are trying to collect Thai culture and blaming the Thai people for stealing their culture. Yeah, let me know in the comment section what you guys think about the video. Please don't forget to subscribe, like the video, share, and comment. Until I see us, see you all in my next video. Mwah, mwah, mwah. Bye guys.